สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าของตัว Pajero นะครับ แล้วทีนี้ผมเจอปัญหาก็คือเมื่อเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัวปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ขึ้นลง ตอนนี้ปรับได้ปกตินะครับ แต่ว่าตัว ปรับพนักพิงมันไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพนักพิงเนาะ ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวปรับเบาะยกขึ้นยกลงตัวพักขานะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือพนักพิง เดี๋ยวให้ดู มันไม่ทำงานนะ มันไม่ทำงานเห็นไหม แต่ตัวนี้ ใช้งานได้ปกติ เดินหน้าถอยหลัง ขึ้น ลง โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขว่ามันจะหายไหมนะครับ เบื้องต้นนะครับ คือตัวมอเตอร์มันไม่พัง เพราะว่าตัวนี้มันยังทำงานได้อยู่นะฮะ เราต้องแกะวงจรแผงออกมาดูเพื่อทำความสะอาดนะครับ คราวที่แล้วนะครับผมทำคลิปหนึ่งไปแล้วก็คือฝั่งด้านของคนขับนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ อันนี้ก็เป็นฝั่งของผู้โดยสารนะครับ ก็น่าจะทำเหมือนกัน เราจะแกะออกมาแล้วก็ลองมาทำความสะอาด แล้วเรามาดูว่ามันยังใช้การได้ไหมสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ ผมก็จะใช้อยู่แค่ สามสี่ อย่างเนาะ สองสาม อย่าง ก็มีไขควงแฉกนะครับ ไขควงปากแบนโซเน็กซ์อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวน้ำยา บี เอส สี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใช้ฉีดทำความสะอาดหลังจากที่เราฉีดโซเน็กซ์ไปแล้วนะครับ ให้มันไล่น้ำมันออกนะครับผม โอเค ไปดูวิธีทำกันเลยครับไปก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องถอดตัวตรงนี้ออกก่อนนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเบาะนะครับ ก็จะมีรูสกรูใช้ไขควงแฉกถอดออกมานะครับ ตอนนี้ก็ไม่ยากเนาะ ใช้ไขควงตัวเดียว โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ไขควงก็ประมาณนี้ จากนั้นนะครับ แล้วก็มาแงะตัวนี้ออกเลย แล้วก็ถอดออกมา ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยแงะตัวนี้ออกมาเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกชุดปลั๊กไว้นะครับ เป็นตัว safety นะ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เอง อันนี้ก็เป็นชุดปลั๊กของมันนะ จากนั้นเราก็ค่อยๆงัดออกมานะครับ ก็ใช้ไขควงเนี่ยทิ่มมันลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อย โอเค แล้วค่อยแงะ ค่อยๆแซะออกมา ก็ออกมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแงะตัวแผงวงจร แค่นี้เองนะครับ เมื่อเอาออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้แยกออกมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาไขควง เสียบงัด แงะออกมา นี่เสร็จแล้วนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นตัวแผงวงจรบังคับเลื่อนเปิดปิดขึ้นลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจะอยู่ที่ตัวนี้ทั้งหมดนะครับผม เราจะฉีดทำความสะอาดเข้าไปด้านในเลยทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันล้างคราบพวกพวกตะกันพวกที่มันเคลือบผิว สัมผัสของตัวสวิตช์ออกไปนะครับถ้ามันสกปรกเนี่ยมันจะทำให้สวิตช์ไม่ทำงานเนาะเวลาเราใช้งานมานานๆพวกเขม่าพวกอะไรต่างๆมันจะไปเคลือบผิวอยู่เดี๋ยวเรามาฉีดทำความสะอาดกันครับผมก่อนอื่นนะครับผมจะใช้ตัวโซแนกนะครับฉีดทำความสะอาดแผงวงจรนะตอนนี้ผมก็จะเอาออกมาให้ไกลกล้องหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวละอองน้ำมันมันจะโดนกล้องเนาะเพื่อนๆก็สามารถฉีดทำความสะอาดเข้าไปได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับฉีดเข้าไปตามซอกตามมุมตามรูร่องหลืบต่างๆ สังเกตว่าเนี่ยคราบเขม่าคราบฝุ่นเนี่ยดำๆเนี่ยไหลออกมาเต็มไปหมดเลยนะไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม น้ำ ที่มันไหลออกมาเนี่ยจะเป็นสีดำเลยนะครับค่อนข้างที่จะสกปรกเพื่อนๆสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้แล้วมันก็จะมีรูรูเล็กๆอยู่ทั้งสองฝั่งเพื่อนๆฉีดเข้าไปเลย ฉีดเข้าไปข้างในได้เลยเนี่ย ก็คือมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงคือให้เราตัวปรับปรับเบาะนั่นแหละ นะเนี่ยพวกเนี้ย ข้างๆมันก็จะมีรูเล็กๆพวกเนี้ยฉีดเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยพวกคราบดำๆต่างๆเนี่ยมันจะไหลออกมาเลยนะผมก็ไม่อยากเข้าไปฉีดใกล้กล้องเดี๋ยวมันจะ <laughs> น้ำมันจะโดนหน้าเลน ดำปีเลย เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นต้องไปลองทำเองเนาะ ว่านี่ก็สิบปีแล้วไม่ได้ฉีดทำความสะอาดสักทีสามารถทำเองได้นะครับพ่อบ้านแม่บ้านผมน่าจะเอากระดาษหรือว่าผ้าขาวรองให้เพื่อนๆดูน่าจะได้เห็นว่ามันมีความดำสกปรกแค่ไหน ฉีดแล้วเพื่อนก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกับมันหน่อยนะครับให้มันขัดตัวสวิตช์ตัวผิวสัมผัสด้วยแค่นี้แหละไม่ยากนะครับแค่นี้เองก็เสร็จเสร็จแล้วนะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆก็ใช้ตัวน้ำยา บี เอฟ สี่สิบ ตัวนี้นะครับตัวนี้เนาะเป็น ฉีดทำความสะอาดน้ำมันโซเนกออกจากแผงวงจรอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทำความสะอาดไม่ให้มันมีคราบน้ำมันเหนียวเหนอะหนะก็ฉีดไปตามเดิมนั่นแหละตามซอกหลืบตามรู เท่านี้เองนะครับแผงวงจรเราก็สะอาดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเช็ดให้แห้งหรือไม่ก็วางผึ่งแดดผึ่งลมไว้สักชั่วโมงนึงก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยมาประกอบกับเพื่อนๆจะใช้ผ้าเช็ดออกก็ได้เนาะก็หาพวก เศษผ้าขี้ริ้วที่มันสะอาดสะอาดหน่อย มาเช็ดออก แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปทำได้เองพ่อบ้านแม่บ้านนะครับทำได้ก็ไม่ยากใช้อุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างดีกว่าวิ่งไปที่ร้านนะครับบางทีมันก็ไกลจากบ้านเนาะเวลาเราจะออกไปข้างนอกแต่ละทีคุณผู้หญิงก็สามารถทำได้ส่วนคุณผู้ชายผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปใส่กลับเข้าที่เดิมครับใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับก็แค่ประกบเข้าไปเหมือนเดิมแค่นั้นเอง ง่ายมากๆ เสร็จแล้วนะครับใส่กลับที่เดิมจากนั้นก็เอาไปยัดเข้าที่เดิมได้เลย เห็นไหมโอเค ปึ๊บแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปยังจุดเดิมของมัน แล้วก็ใส่ตัวล็อก เข้าไป โอเคเท่านี้เองเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหมผมจะใส่ นี่เข้าไปก่อน ถ้าไม่ได้นี่หาเลยนะเพื่อนๆอ่าเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกลับ มาให้เสร็จ นี่ก็ประกอบกลับไปได้เลย เสียบปุ่มปรับเข้าไปนะครับ โอเคใช้งานได้ปกตินะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนครับเรามาดูว่ามันจะปรับได้ ไหมนะครับปรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อะไรโอเคแต่เมื่อก่อนมันไม่ทำงานเห็นไหมครับตอนนี้ก็ทำงานได้ ปกติแล้วนะครับผม โอเคตอนนี้ ก็ประกอบ กับเข้าที่เดิมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับประกอบนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปใส่สกรูด้านหลังด้วยเนาะเท่านี้เองนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเท่านี้เองนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถไปทำได้เองนะครับง่ายๆใช้อุปกรณ์แค่ไม่กี่ตัวนะครับแค่แค่ไขควงแฉกกับไขควงปากแบนโซเน็กซ์แล้วก็ตัวคลีนนิ่งเท่านั้นเองนะครับก็สามารถทำได้เองง่ายๆนะครับผมสำหรับการทำความสะอาดเบาะตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้กับทุกยี่ห้อนะครับที่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมไม่เฉพาะเจาะจงว่ามันจะต้องเป็น เฉพาะ Pajero Sport เท่านั้นนะครับ เบาะไฟฟ้าทุกตัวนะครับสามารถใช้วิธีการเดียวกันนี้ได้นะครับผมตัวแผงวงจรเนี่ยก็จะมี คล้ายๆกันหมดแทบจะทุกตัวนะครับ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรนะครับผมโอเคถ้าเกิดชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ